สวัสดีท่านผู้ฟังที่เคารพทุกๆท่าน ที่เข้ามาฟังเล่าเรื่องผีๆช่องที่นำเรื่องเล่าเกี่ยวกับวิญญาณและผีๆมาเล่าสู่กันฟัง ทางช่องเล่าเรื่องผีๆเป็นประจำ สำหรับเรื่องนี้ ก็จะนำเล่าเรื่องเกี่ยวกับวิญญาณที่ได้ก่อบาปสร้างกรรมตอนเป็นมนุษย์เอาไว้มากเมื่อเสียชีวิตไป จึงไปชดใช้เวรกรรมที่ก่อไว้ ในเรื่องว่า เปรตชี ถ้าพูดถึงเปรตก็ต้องนึกถึงผีที่มีรูปร่างผอมโซตัวสูงเท่าต้นตาล มือใหญ่เท่าใบลาน แต่ปากเท่ารูเข็ม จึงกินอะไรไม่ค่อยได้ ชอบปรากฏตัวมาขอส่วนบุญกับผู้อื่น การที่จะเป็นเปรตนั้น ก็ต้องเป็นบุคคลที่ทำเวรทำกรรม เอาไว้มาก ทำในสิ่งที่ ร้ายแรง เช่น ด่าพ่อ ด่าแม่ ทำร้ายพ่อ ทำร้ายแม่ หรือถึงขั้น ฆ่าพ่อฆ่าแม่ ขโมยของวัดวาอาราม เอา ของวัดมาเป็นของตน การที่จะเป็นเปรตนั้น ก็มีหลายเปรตที่ เรียกกัน ก็จะเป็นเปรตที่อาศัยอยู่กับวัด ที่ทำ สิ่ง ไม่ดีไว้กับพระสงฆ์องค์พระเจ้า ชอบด่าพระด่าเณร ใช้พระใช้เณรเป็นต้น ดังนั้นถือว่าเป็นบาป เมื่อตายไปมักจะเป็นเปรต มีวัดอยู่แห่งหนึ่งซึ่งเป็นวัดที่ผู้คนมักไปทำบุญกันมากๆ เพราะเป็นวัดที่กำลังพัฒนาจึงมีพระเณรและชีจำวัดแห่งนี้ แม่ชีแสงจันทร์ เป็นชีที่ถือว่าเป็นชีพัฒนาก็ว่าได้ ที่มาอยู่วัดแห่งนี้ก็ได้สร้างอะไรไว้หลายอย่างทีเดียว แต่นิสัยชีแสงจันทร์ชอบใช้พระใช้เณรในวัด แถมยังด่าพระด่าเณรเป็นประจำ แต่ยิ่งไปกว่านั้น เข้าของของใช้ในวัดแกมักจะเอามาเก็บไว้เป็นของตนเอง แถมยังขนเอาไปบ้านอีกต่างหาก แกทำแบบนี้เป็นประจำ เมื่อพระเณรในวัดเห็น ไปบอกแก ว่ามันไม่ดี สิ่งของที่เขามาทำบุญกับวัด ถือเป็นสมบัติของวัด จะต้องใช้ในวัดเท่านั้น ถ้าเอาไปใช้ส่วนตัวโดยที่พระสงฆ์ยังไม่อนุญาตนั้น ถือว่าเป็นบาปกรรม จะติดตามตนเอง และคนที่เอาไปใช้อีกจึงเป็นการสร้างบาปและกรรม แต่แม่ชีแสงจันทร์กลับด่าพระ ไม่ต้องมายุ่งกับแกจะเป็นเรื่องอะไรก็ช่าง แกบอกแบบนั้นไป ชีแสงจันทร์อยู่ที่วัดแห่งนี้ได้หลายปีต่อมา โดยเหตุใดไม่ทราบ ชีแสงจันทร์เกิดล้มป่วยและอยู่ๆก็กลายเป็นอัมพาตลุกเดินไม่ได้ จึงกลับไปอยู่ที่บ้าน เพื่อให้ญาติๆดูแลและรักษา และต่อมาก็ได้เสียชีวิตไป แต่เป็นเรื่องที่แปลกไปกว่านั้น พระเณรในวัดมักจะเห็นชีแสงจันทร์วนเวียนอยู่ในวัด ชอบแสดงให้พระเณรได้เห็นบ่อยๆ ชอบค้นสิ่งของในวัด เสียงดังในยามค่ำคืน นี่คงเป็นยามเมื่อตอนเป็นคนชอบเอาของวัดมาเป็นของตน เมื่อตายไปแล้วก็ยังมาชดใช้ในสิ่งที่ก่อไว้จึงไม่ได้ไปผุดไปเกิด แถมต้องมากลายเป็นเปรตอยู่กับวัดชดใช้เวรกรรม บางครั้งก็ไปขอส่วนบุญกับพระที่มาจำวัดโดยไปแสดงความทุกข์ทรมานเจ็บปวดในยามค่ำคืน ไปร้องโหดโหยขอส่วนบุญเป็นแบบนี้บ่อยๆ จนพระสงฆ์บางรูปไม่กล้าจำวัดแห่งนี้ก็มี คงเป็นบาปกรรมที่แกได้สร้างไว้ตอนเป็นมนุษย์ เมื่อตายไป เวรกรรมเหล่านั้นจึงกลับมาสู่ให้กับตนเอง ต้องมาวนเวียนมาชดใช้สิ่งที่ได้ทำไว้ เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้น มีผู้เฒ่าผู้แก่ท่านหนึ่งที่ตัวผู้เล่านับถือได้มาเล่าให้ฟัง ทางผู้เล่าก็ถือเอาเรื่องนี้มาเป็นคติเตือนใจ แล้วก็นำมาเล่าให้ท่านที่เข้ามารับฟังผ่านทางเล่าเรื่องผีๆกัน เพื่อที่จะได้เป็นข้อคิดว่าสิ่งไหนที่ไม่ใช่ของตนนั้น ไม่ควรที่จะเอามาเป็นของตนเอง หลีกเลี่ยงได้ก็ให้หลีกเลี่ยง ยิ่งเป็นของวัดวาอาราม ยิ่งอย่าไปแตะต้อง เพราะว่าจะเป็นบาปติดตัว สุดท้ายก็ต้องขอขอบคุณในการติดตามรับฟังเรื่องเล่าผีๆ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องด้วย และอย่าลืมกดลูกกระดิ่งเพื่อที่จะได้รับเรื่องเล่าสนุกๆเกี่ยวกับผีวิญญาณที่จะมาเล่าสู่กันฟังทุกๆท่านสำหรับคลิปนี้สวัสดีทุกท่าน